ลูกๆ แม่อยากได้รูปสักหนึ่งคอลเลคชัน
พ่อก็เหมือนกันอยากได้รูปสักหนึ่งคอลเลกชัน ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องนะพอออกทีวีพออะไรเข้าพอดังเขาก็เรียกว่าโอ้ตอนนี้เป็นเด็กเน็ตไอดอลเนาะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราก็เพิ่งจะรู้
อืม เออเออ มันเป็นแบบอาหารอารมณ์ที่โอชะเลยเนาะอร่อยมากเลยอะแล้วให้กลับไปใส่ชุดเดิมโอ้ยไม่ได้หรอกแกวะ สวัสดีค่ะแม่เฉลามั่นคงค่ะ
อ๋อพ่อนะครับเป็นคนรูปหล่อหุ่นดีครับชื่อจักรีมั่นคง <laughs> ปีนี้ก็อายุหกสิบห้าปีครับ ลูกสาวนะครับเขาเป็นคนชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูปมาก
ชอบถ่ายรูปแล้วก็
ค่ะ
อยากให้พ่อแม่เนี่ยเป็นนายแบบนางแบบ
ไปเที่ยวไปดูอะไร
แล้วก็พาไปเที่ยวด้วยใหม่ๆรับไม่ได้เลยนะเพราะว่าเราเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยจะต้องเอาเสื้อใส่ในกางเกงตลอดใช่ไหมเอาเสื้อผ้าอะไรให้เราใส่ก็ไม่รู้
อืม
<laughs> แบบมันเหมือนไม่ไม่ใช่สไตล์เลยนะ
ซึ่งพอเราอายุก็เชื่อยากเหมือนกันนะเพราะว่าอุ้ยอายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นความรู้ใหม่นะมันเป็นศิลปะเนาะ
อืม
แล้วบางทีของแม่นะเสื้อนะมันมีแต่คอเสื้อ <laughs> เอาคอเสื้อมาผูกอะไรเงี้ยนะ
อ่า
เออแต่งให้สวยขึ้นพอชอบในตรงชุดดอกบัวตองใส่บูทเหลืองแล้วก็ background เหลืองหมดเลยนะ
อืม แต่ชุดที่เราอะรู้สึก กลัว ไม่อยากเลยอะคือชุดว่ายน้ำเนี่ย <laughs> เนี่ยชุดว่ายน้ำ ปกติชุดว่ายน้ำเราอะไรอะนุ่งผ้าถุงกระโจมอกแง่ไปถึงชายหาดเราค่อยถ่ายเนาะ พอคนไปหมดถอด แต่เดี๋ยวนี้นะกิ่งแม่ชินแล้วว่า
มันเหมือนกับเราเป็นนักแสดงอะเราต้องทำได้ทีแรกพอใส่ไปจะเดิน <laughs> ก็จะมองยังไงนะแต่เราก็นึกเออเราเป็นดาราเนาะเราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้
อ่า เมื่อก่อนก็ทัศนคติที่ไม่ดีกับเฟซจริงๆก็สอนลูก ไอ้เฟซไอ้เฟิร์สเนี่ยอย่าไปเล่นมากอะไร
แต่ว่าพอมาตอนนี้นะพอน้องกิ่งก็ปล่อยเพจปุ๊บเราก็จะแชร์เลย
เพื่อนเราอ่ะเพื่อนรุ่นรุ่นพอบอกเฮ้ยเขาไปดูเพจหรือยังเขาก็ยังงงๆเลยเอาโทรศัพท์มานี่มา สอนเพื่อนไปเลย บางทีพ่อแม่อายุเนี่ยแต่คิดถึงลูกบางทีลูกๆไม่ได้อยู่ด้วยไง เนี่ยน่ากลัวคือเรื่องอารมณ์เนี่ยนะต้องต้องต้องให้ต้องดูแลคือรุ่นเนี้ยอาหารใจเนาะ การที่มี TikTok หรือว่าเฟซหรือ ไอ จี พวกเนี้ย เหมือนได้เจอลูกทุกวันน่ะ ขนาดลูกลูกไปต่างประเทศเนี่ยนะ เราไม่ได้รู้สึกเหงาแล้วอะคือลูกไปต่างประเทศหลายวันเราก็เจอกันทุกวันเลยถ้าเราเล่นเป็นนะ เราโชคดีนะเป็นโอกาสดีมากเลยอะ ที่เราอะไม่ต้องเหงาอยู่กับบ้าน
แล้วก็เป็นเน็ตไอดอลเป็น Influencer เนาะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจในโซเชียลเนาะรู้สึกก็ภูมิใจนะที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาอยากให้พ่อแม่เขาเป็นแบบเราบ้าง
อืม
เราโอเคอะกับการที่พ่อแม่คือหมุนตามเทคโนโลยีทัน รู้สึกดีที่ไม่ได้ทิ้งให้เขาอะตกยุคตกรุ่น รู้สึกเหมือนพาเขาไปพร้อมๆกับเราแน่นอนว่าเด็กสมัยนี้เนาะเก่งเรื่องเทคโนโลยีมากอะไรเงี้ย เราก็อยากให้พ่อกับแม่คือไม่ต้องไม่ต้องเก่งเท่าเราหรอกเอาแค่ใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเขาเอง อืมได้มากขึ้น